สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ultra Fishing กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิว DX MEBIUS BRACE นะครับผม เป็นที่แปลงร่างอุลตร้าแมนเมบิอุสนะครับ โอเค มาเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ผมหาที่ตั้งอะไรไม่ได้ ผมก็หาอะไรในบ้านมาตั้งกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะฮะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบพวกสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็รางถ่านนะครับ อ่ะ มา กล้องโฟกัสหน่อย โอเค นี่สวิตช์ปิดเปิดอยู่ทางซ้ายนะครับ นี่ แล้วก็ส่วนวิธีใส่ถ่านนะครับ นี่ ตรงนี้มีปุ่มอยู่นะครับ นี่ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย เอ้ย ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย นี่กดเข้าไป แล้วก็เลื่อน Mebius Base ลง นี่ แล้วก็ดึงออกจากกันได้แล้วนะครับ นี่ แล้วถ่านจะอยู่ตรงนี้นะครับ หาอะไรมากดนะครับ ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับ โอเค ส่วนวิธีใส่กลับเข้าไปก็นี่นะครับ ประกบเข้าไป แล้วก็เลื่อน Mebius Base ขึ้น นี่เรียบร้อยนะ โอเค ลองมาเปิดสวิตช์กันดู อีกรอบนะครับ โอเค นี่ส่วนลูกเล่นจะมีอยู่สองสาม เอ้ย มีประมาณสามลูกเล่นนะครับ ถ้าเลื่อนลงจะเป็นเสียงแปลงร่าง เลื่อนขึ้นจะเป็นใช้ท่าเมเบียมสแลชนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาแปลงร่างกันก่อนเนาะ อีกรอบนะครับ แล้วก็ถ้าเลื่อนขึ้นจะเป็นใช้ท่าเมเบียมสแลชนะครับ ส่วนท่าไม้ตายนะครับ นี่ปุ่มฝั่งขวานี่ ฝั่งซ้ายจะกดไม่ได้นะครับ นี่ฝั่งซ้ายกดไม่ได้นะ นี่กดฝั่งขวาไว้ เฮ้ย ทำไมกดไม่ได้วะ ได้แล้วนะครับ นี่ จะเป็นเสียง standby อย่างนี้ แล้วก็เลื่อนขึ้นนะครับ อีกรอบนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปปิดไฟให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเค น่าจะมืดลงแล้วนะ นี่ แล้วก็ถ้าสมมุติเราปล่อยไปเรื่อยๆ นี่จะมีแสงไฟขึ้น นี่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่
A few moments later.
ถ้าสมมุติรอไปเรื่อยๆ จนกว่ามันไม่กระพริบเนี่ย แล้วเราลองกดอะ เหมือนมันจะมีเสียงด้วยนะครับ เนี่ย เพราะมันจะแปลงร่างทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แต่ผมกดไม่มีเสียง งั้นก็เปิดใหม่เลยแล้วกัน เปิดให้ดูอีกรอบนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกันเลยนะครับ อีกรอบนะครับ โอเค ผมจะทำอย่างละสองทีนะครับ ต่อไปเมเบียมสแลชนะครับ กล้องโฟกัสไหมเนี่ย โอเค ต่อไปก็เมเบียมชูตนะครับ ท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนเมบิอุส เลื่อนขึ้นนะครับ อีกรอบนะครับ แล้วถ้าบางคนอาจจะสงสัยว่าเลื่อนลงแล้วมันเป็นยังไง มันก็จะกลับไปเป็นเสียงแปลงร่างนะครับ ถ้าเลื่อนลง โอเคครับผม งั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ